เราวันนี้เรามีวิทยากรท่านหนึ่งที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านจดหมายเหตุเสียง จะมาให้ความรู้เราค่ะ คือท่านอาจารย์พฤฒิพล ประชุมผลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านอาจารย์พฤฒิพล ประชุมผลนะคะ ท่านเป็นนายกสมาคมนักอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทย วันนี้จะมาพูดรำลึกวาระครบรอบหนึ่งศตวรรษเนื้อร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีขอเรียนเชิญค่ะ
ปีนี้เราก้าวสู่ หนึ่งร้อย ปีหรือศตวรรษเนื้อร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เราร้องถวายพระเกียรติในหลวงเนี่ยแหละครับ แต่งในวันที่นะครับ หนึ่ง มีนา สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีท่านใดทราบไหมครับว่าไทยใครคือผู้แต่งเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เรายืนตรงร้องแล้วก็คำนับพระองค์ท่านทราบไหมครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกครับ เพราะฉะนั้นเนื้อร้องที่เราร้องกันอยู่ทุกวันนี้จึงเป็นบทพระราชนิพนธ์ นะครับ ไม่ใช่คนธรรมดาแต่งนะครับ แต่จะเป็นถึงบทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่หกเลย แล้วความเป็นมาของเพลงสรรเสริญพระบารมีนั้น เกิดการบันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อไหร่นะครับ ย้อนกลับไปครับ เมื่อกันยายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นที่เยอรมนี เนื่องจากคณะนายบุตรมหินเนี่ยตั้งใจที่จะเดินทางไปการแสดงแสดงดนตรีไทยที่งานปารีสเอ็กโปเป็นงานแสดงสินค้านานาชาติณกรุงปารีส สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตอนนี้เราย้อนนะครับ เรานั่งเอ่อเราต้องเขาเรียกว่าใช้อุโมงค์เวลาของโดเรมอนนะนะย้อนอดีตกลับไป สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ลองทวนกันดูว่ากี่ปีนะครับ พอไปถึง นายบุตรมหินครับ พลาดโอกาสแสดงดนตรีไทยที่ศาลาที่ปารีสเอ็กโปก็เลยต้องไปที่เยอรมัน ไปขอทางการเยอรมันว่า ฉันมีคณะดนตรีไทยนะ มีนางรำมีโขนมีเงาะเยอะแยะเลย ขอแสดงเก็บเงินหน่อย เพื่อแสดงถึงศิลปวัฒนธรรมไทย ก็มีชฎานะนางรำมีชฎา มีหน้าเงาะ ทางการเยอรมันเห็น ก็ อดขำไม่ได้นะ เพราะหน้าตาแปลกดี พอใส่เสร็จ เขาเชิญให้ไปแสดงที่ไหนครับ รู้ไหมครับ ไม่ใช่โรงมหรสพครับ ไปแสดงที่สวนสัตว์ อ่าเนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องที่คนไทยไม่รู้เลยนะครับ ไปแสดงที่สวนสัตว์ณกรุงเบอร์ลินนะครับ กันยายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วการไปแสดงที่สวนสัตว์นั้น เออเราก็ถือว่าแหมนะศักดิ์ศรีนะ ดูดูและแหมศิลปวัฒนธรรมไทยไม่น่าจะไปแสดงที่สวนสัตว์เลย แต่ครับ แต่มีเหตุ ซึ่งเรียกว่าเป็นเหตุจดหมายเหตุ sound archive ของชาติเลย เพราะดรคาร์ล สตุมซึ่งเป็นนักบันทึกเสียงตัวฉกาจเลยมือหนึ่งเลยของเยอรมัน ชื่อดรคาร์ล สตุมผ่านสวนสัตว์ แล้วได้ยินเสียงดนตรีไทย ฝรั่งงงครับ เพราะสเกลดนตรีไทยไม่เหมือนกับดนตรีสากล เล่นกันก็คนละแบบ เขารีบกลับบ้านไปเอาเครื่องแบบนี้ครับ เราเรียกว่า phonograph standard ของ Edison รีบไปที่สวนสัตว์นั้นเลย แล้วก็ไปขอให้นายบุตรบอกวงดนตรีช่วยเล่นอีกครั้งเถอะ จะอัดใส่เจ้าตัวนี้นะจะจะอัดใส่เจ้าตัวนี้นายบุตรก็ตกใจ เพราะเกิดมาชาตินี้ไม่เคยเห็นอะไรที่อัดเสียงมนุษย์ แล้วก็เสียงดนตรีได้นะ เอาหน้านิสัยคนไทยใจดี ขอให้เล่นก็เล่น เล่นไปเล่นมานะครับ เริ่มต้นด้วยเพลงคำหอม คำหอมจึงเป็นเพลงอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่มีการบันทึกเสียงสำเร็จครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกนะ เล่นไปเล่นมาก็เล่นและชักมันนะครับ ตามธรรมเนียมไทยเดิมนั้น ทุกครั้งมหรสพแม้กระทั่งที่วังบ้านหม้อก็ตาม เมื่อจบการแสดงจะลงท้ายด้วยเพลงอะไรครับ เพลงสรรเสริญพระบารมีชาวสยามแล้ว เมื่อจบการแสดงมหรสพการแสดงเรื่นเริงนั้น เราจะรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสยามนั่นก็คือล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าจึงมีการบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีปิดท้าย เป็นความโชคดีครับ เพราะนายบุตรเนี่ยกตัญญูต่อแผ่นดินรู้จักพระคุณของพระองค์ท่าน จึงบรรเลงเป็นเพลงที่เก้าเป็นเพลงส่งท้าย และนี่คือที่มาของการบันทึกเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีครั้งแรกในโลก ครั้งแรกในโลกนะครับ วันนี้เรารู้แล้วว่าครั้งแรกในโลกเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับ มีท่านใดอยากฟังไหมครับว่าในบุตรบรรเลงลงกระบอกเสียงแบบไหนอย่างไรนะครับ นี่ครับ กระบอกเสียง Edison Blank Wax Cylinder ซึ่งใช้ระบบ pantograph คือบันทึกเสียงการเล่นของนายบุตรหมุยจริงๆนะฮะจากเยอรมัน เป็นกระบอกที่สองในโลกและไม่มีกระบอกไหนอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเปิดที่นี่ให้ฟังนะฮะทุกท่านจะได้ฟังจริงๆจากกระบอกเสียงจริงๆของ Edison เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ นะครับ เรารู้แล้วว่าวันนี้เนี่ยมีการบันทึกเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีครั้งแรก พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วบทร้อง ผู้ใดเป็นคนประพันธ์ครับ อ่าทราบไหมครับ นะการประพันธ์บทร้องเนี่ยมีมามากมายหลากหลายมากเลยนะแต่ผู้ที่ประพันธ์บทร้อง หลายหลายฉบับก็คือเจ้าฟ้า นริศรานุวัติวงศ์นะครับเจ้าฟ้านริศรานุวัติวงศ์นั้นได้ประพันธ์บทหนึ่ง นะซึ่งมีความสำคัญมากแล้วก็เป็นเนื้อร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ประกาศใช้โดยกระทรวงธรรมการครั้งแรก เพราะฉะนั้นกระบอกเสียงถัดไปนะครับจะเป็นกระบอกเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เป็นเนื้อร้องประกาศใช้ครั้งแรกโดยกระทรวงธรรมการไม่ใช่อย่างที่เราร้องกันอยู่ก่อนที่รัชกาลที่หกจะทรงพระราชนิพนธ์ พร้อมหรือยังครับเรามาดูฉบับแรกที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้ากันนะครับ
ไม่ได้นะครับเพราะเป็นเชื้อราเพราะฉะนั้นวิธีการจับกระบอกเสียงอย่างอย่างทุกวันนี้เราจับซีดีคือจับขอบเราจะไม่จับด้านล่างนะครับการจับกระบอกเสียงคือเรานิ้วเข้าไปแล้วก็ง้างออก มันจะไม่ตก นี่คือเทคนิคครับนะเทคนิคการจับกระบอกเสียง คนสมัยร้อยกว่าปีที่แล้วก็ต้องจับอย่างนี้กันทุกคนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อร้องแรกนะครับ ของเพลงสรรเสริญพระบารมีซึ่งเป็นเนื้อร้องที่ใช้กับทำนองเมื่อสักครู่นะครับแต่เนื้อร้องแรกจริงๆ เนื้อร้องแรกจริงๆนั้นคือจอมราชจงเจริญ
นะครับเป็นเพลง ทำนองโดย God Save the Queen นะก็คือมิสเตอร์อิมเปกับจอร์จน็อกเนี่ยเป็นทหารเอกมาจากอินเดียเนี่ยเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับแล้วก็เอาทำนอง God Save the Queen มา ท่านน้อยอาจารยางกูลหรือเจ้าพระยาศรีสุนทรหวานก็เลยประพันธ์เนื้อร้องไทยเป็นครั้งแรกแต่ไม่ใช่ทำนองนี้แต่ทำนองปัจจุบันนั้นเนื้อนี้จะเป็นเนื้อแรกครับ ฟังตอนจบนะครับ ลงด้วยชนี นะครับไม่ใช่ชโยนะครับ นะครับดุจจะถวายชัย ชนีก็คือหมายความว่าความที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นถวายพระเกียรติยอพระเกียรติตามชนีนะแล้วก็รัชกาลที่หกพระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์แล้วเปลี่ยนคำสุดท้ายเป็นชโย นะฮะเราอย่าร้องชโยนะครับหลายคนร้องเพลงสรรเสริญจบด้วยชโยไม่ใช่นะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีจบด้วยชโยนะครับซึ่งหลายคนก็ยังร้องเป็นชโยกันอยู่นะนี่คือ เรื่องราวความเป็นมาของเกร็ดนะครับแล้วก็ซาวคายหรืองานอนุรักษ์ทางด้านเสียงซึ่งอยู่บนกระบอกเสียงนะครับในฐานะที่วันนี้ผมนำกระบอกเสียงสำคัญของชาตินะก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมีบรรเลงโดยคณะดาบสหัวหินในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และก็เนื้อร้องแรกก่อนที่จะเป็นพระราชนิพนธ์รัชกาลที่หกนะในปี มีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ปีหน้าปีหน้าคือสองมีนามีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะครบหนึ่งศตวรรษเนื้อร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เราร้องกันอยู่ นะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องร้องจบท้ายด้วยชโยนะครับทุกปีหน้าเราจะร้องให้เปล่งให้ดังเลยถวายพระเกียรติในหลวงกันนะครับ ในผมมีกระบอกเสียงอยู่กระบอกหนึ่งนะครับผมอยากจะเปิดให้ท่านฟัง เป็นเพลงรับเสด็จรัชกาลที่ห้าขณะเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองณวังวิลเลียมเฮอร์ นะสิงหาคมกระบอกนี้น้อยคนครับที่จะได้ยินผมเชื่อได้เลยในกระบอกนี้กระบอกนี้นะครับในโลกเราไม่น่ามีเกินสามกระบอกนะครับหนึ่งกระบอกอยู่ที่นี่เป็นกระบอกเสียง Edison นะฮะ ประพันธ์โดยนายพอลิงเก้ Edison พบว่าพอลิงเก้เนี่ยประพันธ์เพลงรับเสด็จพระองค์ท่านขณะเสวยพระกยาหารค่ำเพราะมาก Edison ขออนุญาตเลยครับว่าขอเพลงรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ห้าเราเนี่ยไปบันทึกลงกระบอกเสียงได้ไหมนะครับทางนายพอลิงเก้อนุญาตครับจึงเป็นที่มาของกระบอกเสียง Siamese Patrol นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านฟังออบอกเป็นเกร็ดไว้นิดนึง ตอนเริ่มต้นเสียงจะค่อยๆเบา ไม่ใช่เบาเพราะระบบอัดเสียงไม่ดีแต่เป็นการเบาเพราะว่าต้องการให้เห็นว่าทหารองครักษ์นั้นกำลังเดินสวนสนามต่อหน้าพระพักตร์ท่านพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะการบันทึกเสียงครั้งนี้อาร์ตมากหนึ่งร้อยห้าปีนะครับกระบอกเสียงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าปี และตอนจบครับตอนจบเขาค่อยๆเล่นเบาไปเรื่อยๆค่อยๆตีกลองเบาเรื่อยๆเพื่อเป็นการบอกว่าทหารองครักษ์ของพระองค์ท่านนั้นค่อยๆเดินสวนสนามจากไป สุดยอดจริงๆปัจจุบันนี้ถามว่าศิลปะการบันทึกเสียงแบบนี้ทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ค่อยมีคนคิดกันแต่นี่หนึ่งร้อยห้าปีที่แล้วเรามาฟังกันครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่อยๆเบาเบาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเร่ง ตอนนี้จะค่อยๆเบาแล้วนะครับ เหมือนกับว่าทหารได้เดินสวนสนามจากพระองค์ท่านไปแล้ว นักดนตรียังเล่นอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่
นี่แหละครับ